ลืมว่าก่อนที่เขาจะผลิตวัคซีนเขาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะวัคซีนดังกล่าวเนี่ยจะต้องไม่มีผลกระทบต่อคนที่ถูกฉีดก่อนนะฮะร่างกายสามารถรับได้ เมื่อร่างกายสามารถรับได้แล้วเนี่ยต้องสามารถที่จะไปต้านเชื้อไวรัสโควิดตัวนี้ได้ สวัสดีตอนเช้านะครับอากาศเย็นๆนะฮะ สวัสดีตอนเช้านะฮะนี่ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ เดี๋ยวจะแวบออกไปทานข้าวนะครับ จะให้อวยพรอะไรวันนี้แข่งก็ขอให้โชคดีนะ อ่ะเบื้องต้นนะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะ ไลฟ์สดก็คือเกี่ยวกับเรื่องโควิดเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเนี่ย ก็ผมเท่าที่ผมทราบจากรัฐบาลนะว่า รัฐบาลเนี่ย จะมีการสั่งวัคซีนจากชิโนแวคก็คือของบริษัทจีนเนี่ยนะ ของบริษัทจีนมา ครั้งแรกเนี่ยประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ 200,000 โดสถูกปะ 200,000 โดส แล้วก็ สั่งมาเรื่อยๆจนถึงพฤษภาเนี่ยจนครบเท่าไหร่นะ66 ล้านคนนะครับ ก็คงจะฉีดได้ฉีดทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างด้าวที่มีประมาณล้านกว่าคนด้วยกัน อันนั้นก็เรื่องวัคซีน แต่ต้องอย่าลืมว่าวัคซีนเนี่ย ตอนนี้ผู้ผลิตมีอยู่3กลุ่มด้วยกันคือกลุ่ม ชิโนแวคนะฮะที่ยัง ไม่มีผลทดสอบนะฮะ ยังไม่มีผลทดสอบเพราะว่าเพิ่งแจกจ่ายไป ตามประเทศต่างๆนะครับ ก็จะมีของแอสตราเซเนกานะครับแล้วก็ของไฟเซอร์นะฮะของไฟเซอร์ก็คือประมาณ3กลุ่มด้วยกันนะฮะ ส่วนของไฟเซอร์เนี่ยน่าจะแจกจ่ายไปยัง หลายประเทศแล้วนะในประเทศที่เขตหนาวแล้วก็ มีผลข้างเคียงบ้างนะฮะมีผลข้างเคียงบ้างก็คือ มีคนที่ ฉีดไปแล้วเกิดผลกระทบเสียชีวิต นั่นก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นได้นะฮะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ในมุมผมเนี่ยคือการที่จะตัดสินใจสั่งซื้อ วัคซีนเนี่ยนะฮะวัคซีนในการป้องกันเชื้อโควิด -19 เนี่ย ต้องอย่าลืมนะฮะโควิดเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่นนะฮะ แล้วก็พัฒนาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นสายพันธุ์อังกฤษ แล้วก็สายพันธุ์ที่แพร่ในประเทศไทยคือสายพันธุ์พม่าอินเดีย ก็เรียกว่าสายพันธุ์ โควิด GS นะครับเพราะฉะนั้น คุณภาพหรือประสิทธิภาพของ เชื้อไวรัสตัวเนี้ยจะแตกต่างกัน แล้วการผลิตวัคซีนเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าก่อนที่เขาจะผลิตวัคซีนเขาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะวัคซีนดังกล่าวเนี่ยจะต้องไม่มีผลกระทบต่อคนที่ถูกฉีดก่อนนะฮะร่างกายสามารถรับได้ เมื่อร่างกายสามารถรับได้แล้วเนี่ยต้องสามารถที่จะไปต้านเชื้อไวรัสโควิดตัวนี้ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่มีผลข้างเคียง ในการผลิตวัคซีนเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาเมื่อผลิตมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องทดสอบกับ หนูทดสอบกับสัตว์ใหญ่ทดสอบกับสัตว์เล็กนะครับแต่ถ้าเขารีบ ทดสอบหรือรีบผลิตรีบขายเนี่ย ขั้นตอนเหล่านี้มันจะมีการลัดขั้นตอนแล้วก็การ sampling ตัวอย่างเนี่ยก็จะมีจำนวนค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ที่ต่าง ว่า ในประเทศจีนอย่างเงี้ย ในประเทศจีนเนี่ย เป็นบุคคลสภาพร่างกาย คล้ายกับคนไทยนะคล้ายกับคนไทยแต่แตกต่างตรงที่ว่าร่างกายของเขาน่าจะอดทนมากกว่าคนไทยเพราะว่า ของเขาเนี่ยอยู่ในเขตอากาศหนาวเย็นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลักษณะของภูมิคุ้มกันของ คนจีน กับลักษณะภูมิคุ้มกันของคนไทยจะแตกต่างกัน แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นของ บริษัทที่มาจากประเทศอังกฤษหรือประเทศอเมริกา ถ้าประเทศอเมริกาเนี่ย คนของเขาจะตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ คนของเขาตัวใหญ่โครงร่างใหญ่ แล้วก็ความแข็งแรงน่าจะมากกว่าคนไทย โดสในการผลิตวัคซีนเนี่ย อาจจะมี status ที่สูง เราได้ประสิทธิภาพกับคนของเขา แต่เมื่อเอาวัคซีนของเขามาใช้กับคนเอเชียที่มีระดับความสูง 155 ถึงประมาณ100 180เนี่ย180 ส่วนน้อยถึง 165 หรือ 167 แล้วก็อยู่ในเขตเขาเรียกว่าเป็นเขตร้อนซะส่วนใหญ่ หนาวไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นลักษณะของภูมิคุ้มกันของคนในประเทศไทยกับคนอเมริกาคนอังกฤษ หรือคนจีนจะไม่เหมือนกัน นะเมื่อไม่เหมือนกันก็จะมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันนะฮะที่แตกต่างกันนั่นหมายความว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีตัวเลือกแค่3กลุ่มบริษัทเท่านั้น แล้วก็ ผมทราบว่าราคาเนี่ย ชิโนแวคเนี่ยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่านะฮะต่ำกว่านะครับเพราะว่าเห็นว่าโดสเราประมาณ600บาทใช่ไหมฮะ2โดสก็ 1,200 ถ้าใช้กับ66ล้านคนรวมคนต่างด้าวอีกล้านคนก็ประมาณ70ล้านก็ใช้ประมาณ 70,000 กว่าล้านด้วยกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้ภาษีเนี่ย ก็จะต้องรอบคอบ เมื่อใช้แล้วเนี่ยเมื่อรอบคอบประสิทธิภาพต้องสูง นะฮะ ประสิทธิภาพสูงเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเขาเพิ่งเริ่มฉีดกันตั้งแต่เดือนอะไรนะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนถึงธันวามาเนี่ย ผลข้างเคียงก็จะมีให้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ประเด็นสำคัญคือผมอยากให้ ผมเข้าใจว่า3บริษัทเนี้ยเขาคงไม่เคยทดสอบกับคนไทยมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงกับคนไทยเรายังไม่ทราบว่า ร่างกายเราจะ รับได้มากน้อยแค่ไหนร่างกายของคนไทยรับได้แล้วประสิทธิภาพของการต่อต้านไวรัสโควิดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นก่อนจะสั่งซื้อทีเดียว 60,000 ล้าน 70,000 ล้านเนี่ย ผมขอแนะนำรัฐบาลนะฮะ ในฐานะที่ผมก็มีความรู้ด้านยานะฮะด้านยานะครับ ผมขอให้มีการ สุ่มตัวอย่างนะฮะสุ่มตัวอย่างซื้อมาสัก 6,000 โดส บริษัทละ 2,000 โดส ใช้กับบุคคลประมาณสัก 3,000 คน นะครับ 2,000 คนนี้ คนละ2โดสก็คือ 2,000 โดส 2,000 โดส 2,000 โดสก็ 6,000 โดส 6,000 โดสเนี่ยก็ใช้เงินไม่เท่าไหร่นะฮะสั่งซื้อตัวอย่างมาก่อน เมื่อสั่งซื้อเสร็จปุ๊บ ขออาสาสมัครนะฮะอาสาสมัคร คนไทยที่ไม่ติดโควิดนะไม่ติดโควิด แล้วก็มีหลายช่วงอายุตั้งแต่เด็ก วัยกลางคน วัยสูงวัยวัยชรา อยู่ในกลุ่มพันคนเนี้ยของวัคซีน3บริษัทเนี้ย ทดสอบเข็มแรกเสร็จปุ๊บ เข็มที่2มันต้องใช้เวลา30วันใช่ไหม พอเข็มที่2 30วันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันใช้ได้ยังไม่ได้ ต้องใช้เวลาประมาณสัก15วันหลังจากฉีดก็ประมาณ45วัน นั่นหมายความว่าเราสามารถรู้แล้วว่าร่างกายของมนุษย์ที่เป็นคนไทยร่างกายของคนไทยเนี่ยในเขตร้อนเนี่ย รับวัคซีนนี้ได้มีผลข้างเคียงไหม เราก็ต้องตรวจสุขภาพหลังจากรับวัคซีนไปแล้วเราต้อง1คือก่อนรับวัคซีนต้องวัดความดันก่อนตัวล่างตัวบนเป็นยังไง เม็ดเลือดขาวเป็นยังไงนะครับ การทำงานของตับไต เป็นยังไงนะครับการเต้นของหัวใจเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราวัดเสร็จปุ๊บเมื่อเราฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มแรกเข็มที่2แล้วเราไม่เป็นอะไรแล้วเราก็ไปดูระดับเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง ถ้ามันไม่เป็นอะไรเสร็จปุ๊บโอเคมันผ่านได้ มันอาจจะมี error บ้างถูกปะ เราก็ใช้วัด ในระดับ 1,000 คนเนี่ยเราน่าจะได้ทุกช่วงอายุของคนไทยนะฮะ สุ่มรายเขาเรียกว่าเฉลี่ยเป็นรายจังหวัดเลยรายจังหวัด เราจะสามารถได้ผลทดสอบ1คือ3 ตัวยานี้จาก3กลุ่มบริษัทเนี่ยมีผลข้างเคียงยังไงกับร่างกายมนุษย์บ้าง ในระยะเวลา45วันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อตัวยาทำงานสูงสุดแล้วเนี่ย เรานำบุคคลหรือประชาชนกลุ่มตัวอย่าง อาจจะเอานักการเมืองมาครม.มาสสสวมาบางส่วนบุคลากรทางการแพทย์นายแพทย์ คนชนบทนะฮะคนภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานสุ่มมาหมดเลยพอสุ่มเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย เราให้ไปสัมผัสกับคนที่ติดโควิดที่สมุทรสาครที่ระยองนะครับให้ไม่มีการสัมผัสร่างกายหรือ มีการไอจามแล้วก็เพิ่มว่าต้องโดนนะ เมื่อโดนเสร็จปุ๊บเอากลุ่มบุคคลเหล่านี้ทั้งหมด 3,000 คนของกลุ่ม ของการทดสอบ3กลุ่มบริษัทเนี่ย3กลุ่มบริษัทเนี่ยไปทดสอบภายในระยะเวลา 14-21 วันว่า ติดโควิดไหมนะฮะ1ติดหรือเปล่านะครับนะฮะ1ติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างนะฮะความทนทานของร่างกายยังไงบ้าง เราจะมีกราฟเราจะมี ผลทดสอบกับร่างกายมนุษย์ แล้วเราก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุด นะครับเพื่อความปลอดภัยของการใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของพี่น้องประชาชนเพราะว่า วัคซีนหลายวัคซีนด้วยกันที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยที่สั่งซื้อจากต่างประเทศมาเนี่ย มันเป็นผลทดสอบของคนต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกาเขาอาจจะไปทดสอบกับพวกอะไรนะ พวกอินเดียแดงอย่างเงี้ยที่เขามีร่างกายแข็งแรงอยู่ในเขตร้อนเนี่ย ซึ่งประสิทธิภาพของร่างกายเขากับร่างกายของคนไทยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะของตัวโดสยาจะไม่เท่ากันนะฮะ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่ารอบคอบที่สุดได้สิ่งที่ดีที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เมื่อทดสอบแล้ว3กลุ่มบริษัทอันไหนดีที่สุดเหมาะสำหรับคนไทยที่สุด เราก็สั่งซื้อแต่สั่งซื้อเนี่ยอย่าสั่งซื้อผ่านบริษัทนายหน้านะครับให้ซื้อแบบ รัฐต่อรัฐอ่ะ รัฐต่อรัฐนะฮะรัฐต่อรัฐโดยที่ไม่ต้องมีเงินทอนเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาษีที่เราต้องร่วมกันใช้หนี้ ทั้งหมดทุกคนนะฮะทุกคนแต่ถ้าเราทดสอบไปแล้วปรากฏว่ามัน 50-50 ประสิทธิภาพ 60% บ้าง 70% บ้างแล้วมีผลข้างเคียง เราก็ต้องชะลอการตัดสินใจซื้อก่อนเพราะในระยะเวลาในการทดสอบ3เดือนนี้เราอาจจะมีบริษัทที่4บริษัทที่5เขาพัฒนาวัคซีนขึ้นมาแล้วมีผลข้างเคียงกับสุขภาพร่างกายของเขาน้อยนะฮะต้องเข้าใจว่า แพทย์เนี่ย รักษาตามอาการแต่แพทย์ถ้าไม่มีตัวยาหรือไม่มีวัคซีนหรือไม่มีการวิจัยพัฒนาเนี่ย แพทย์คือเขาเรียนรู้ กระบวนการของไวรัสแต่ละประเภทขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรความเฉพาะทางของแต่ละด้านของแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องอาศัยนักวิจัยนะฮะต้องอาศัยนักวิจัยแล้วก็ต้องทดสอบนะฮะเพื่อให้เกิดความรอบคอบในการที่จะใช้ภาษีแล้วก็ทดสอบกับร่างกายของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราจะทดสอบกับ คนวัยผมกับคนวัยของนายกรัฐมนตรี ใช้ลักษณะตัวยาโดสเดียวกันวัคซีนชนิดเดียวกัน แต่ประสิทธิภาพขั้นพื้นฐานของร่างกายของนายกรัฐมนตรีกับของผมเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้น ประสิทธิภาพก็แตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมฮะผลข้างเคียงแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสุ่มเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนแล้วก็ไม่ใช่ซื้อวัคซีนมาแล้วปรากฏว่าไม่มีใครกล้าฉีด พอไม่มีใครกล้าฉีด ก็กลายเป็นความเสียหายนะฮะว่ารัฐบาล ตัดสินใจพลาดนะฮะเมื่อตัดสินใจพลาดแม้ไม่ได้ทุจริตแต่ความเสียหายเกิดขึ้นก็จะต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้แทนราษฎร คือตอนนี้ปิดสภาเมื่อปิดสภาทำยังไงผมก็มีหน้าที่ คิดอ่าน แล้วก็ศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆทางการแพทย์ เพื่อนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาบอกพวกเรา ให้พวกเรามีความรู้มีความคิดรอบด้านรอบคอบ ตื้นลึกหนาบางแล้วก็ รัดกุมรอบคอบไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เสียประโยชน์ไม่ให้ใครเสียประโยชน์ก็ทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรในการรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถนะครับ ใครจะว่าผมโง่โอเคผมก็โง่แต่เรื่องนี้เรื่องวัคซีนเรื่องชีวิตของพี่น้องประชาชน ผมโง่ไม่ได้ผมต้องศึกษานะฮะ ผมต้องศึกษานะครับแล้วต้องทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่มันสามารถมีผลทดสอบแล้วก็ตรวจสอบกันได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีสั่งซื้อมาเลยแล้วก็ฉีดเลยโดยที่ เขาเรียกว่าหลับหูหลับตาซื้อหลับหูหลับตาซื้อไม่ได้นะครับ หลับหูหลับตาซื้อไม่ได้เพราะว่าเงินมันเยอะนะครับ คือในมุมของพี่นะ ต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวโควิดเนี่ย อัตราการตายนะ อัตราการตายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับกับ พื้นที่ของเขตร้อนนะฮะ เขตร้อนอย่างประเทศไทยอัตราการตายอยู่ประมาณ 1.5% ด้วยกัน อาการโคม่าอยู่ประมาณ 3-4% ด้วยกันจากติด100คนนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการตายน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับอัตราการตายที่เป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งเราตายวันละประมาณ220คนถึง250คนต่อปีตายเกือบแสนคนด้วยกันมีผู้ติดเชื้อมะเร็งเนี่ยอยู่ประมาณ4,100,000กว่าคนนะฮะเพราะฉะนั้นอัตราการตายแตกต่างกันค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นอยากให้คิดให้รอบคอบแล้วก็คิดให้รอบด้านเพื่อความปลอดภัยของภาษีของทุกๆคนนะฮะไม่ใช่ภาษีของนายกนะภาษีของทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ